สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ส่วนประกอบที่สำคัญมาก สอง ส่วนสำหรับความปลอดภัยในการขับขี่ คือยางรถยนต์และระบบเบรกครับ ยางที่มีคุณภาพ มีลมยางพอดี มีดอกยางลึกเพียงพอ มีความยืดหยุ่น จะช่วยในการยึดเกาะถนน และการชะลอหยุด นอกเหนือจากความนุ่มนวลในการขับเคลื่อนสำหรับระบบเบรกนั้น เราได้แนะนำอยู่เสมอถึงการให้ความสำคัญต่อผ้าเบรกว่าควรเปลี่ยนเมื่อบางลงกว่าที่กำหนด ระดับน้ำมันเบรกต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐาน เปลี่ยนถ่ายเมื่อเสื่อมสภาพ และแนะนำวิธีสังเกตอาการผิดปกติอยู่เสมอ แต่แม้ว่ายางและเบรกจะมีสมรรถนะเพียงใด ก็ไม่สามารถหยุดรถได้ทันทีทันใด ในทางกฎหมายมีคำว่าระยะห่างที่จะหยุดได้โดยปลอดภัย ในทางเทคนิคมีคำว่าระยะเบรก หมายถึงการเหยียบเบรกนั้นมีระยะทางเท่าไหร่กว่ารถจะหยุด ซึ่งสัมพันธ์กับความเร็ว ตอนหน้าเราจะมาคุยกัน สวัสดีครับ